สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเกม Farmtale กันนะคะ เกม Farmtale ก็เป็นเกมนะคะจากค่าย Titan Forge Entertainment จะเป็นแนวเกมทำฟาร์มนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเล่นคนเดียว จุดเด่นก็น่าจะเป็นภาพที่น่ารักนะคะ เล่นง่าย เข้าใจง่าย ตอนนี้นะคะ ตัวเกมก็ยังอยู่ในช่วง Early Access เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะคะ เราก็จะได้ปรับมุมมองต่างๆ ภายในเกม แล้วเขาก็จะสอนเรานะคะในการเริ่มต้นทำฟาร์ม อันนี้นะคะเราสามารถคลิกไปที่ต้นไม้แล้วก็ได้ scrap มานะคะ scrap ก็จะเก็บไว้ใช้ในการ เอ่อ เพิ่มเติมต่อเติมบ้าน สร้างบ้านใหม่ๆ สร้าง เอ่อ อุปกรณ์อื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เริ่มแรกเลยนะคะ เราสามารถที่จะซื้ออันนี้ได้นะคะ เป็น เป็น เอ่อ พวกเล้าไก่นะคะ ที่เราซื้อได้ เราจะได้สามารถเลี้ยงไก่ได้ แล้วก็เก็บไข่ได้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จเราก็จะได้ไก่มาหนึ่งตัว เราก็สามารถที่จะเก็บไข่ได้แล้ว นี่นะคะ เราสามารถเข้ามาใน Inventory แล้วก็กดขายได้เลย เราก็จะได้รับเงินมา ภายในเกมก็จะมีเป็นเงินนะคะ แล้วก็มีสแครป แล้วก็มีค่าตกแต่ง อันนี้เป็นอันหลักๆนะคะ อันนี้นะคะ เราได้มาจากเควสก็จะเป็นของตกแต่งฟาร์มเรา สามารถที่จะปลูก ผักได้นะคะ โดยที่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ แล้วก็นำมาปลูกกัน ก็เข้าไปใน Inventory นะคะ แล้วก็ลากเข้ามาก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ เอ่อ ปลูก ปลูก เอ่อ ปลูกต้นไม้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นของเรานะคะ ในการทำฟาร์ม เราก็จะทำการเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะคะ เก็บเงินเพื่อนำไปลงทุน ในการสร้าง เอ่อ ของใหม่ๆกัน อันนี้นะเราซื้อมาปุ๊บ เราก็จะได้พนักงานมาช่วยเราเก็บผลผลิตได้นะ อันนี้จะช่วยเราดูแลพวกสัตว์เลี้ยง ก็ดีมากๆเลยนะ เป็นอันที่จำเป็นที่จะต้องสร้างอันแรกๆเลย นี่ก็จะเห็นว่ามีพนักงานนะมาเพิ่มในฟาร์มของเราจะช่วยเราเก็บไข่แล้วก็แบบทำให้สัตว์เลี้ยงนะ ออกผลผลิตมาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องคลิกเองแล้วอันนี้จะเป็นที่เก็บสครับนะคะ จะเป็นการแบบเก็บขึ้นมาให้เราเรื่อยๆ เราจะต้องนำไปวางบริเวณที่ติดแม่น้ำแบบนี้นี่นะคะ ช่างก็จะมาทำให้เรา เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะได้สแคปมาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปกดคลิกที่ต้นไม้เอง หรือเราจะคลิกต้นที่ต้นไม้ก็ได้เพื่อให้ผลผลิตมันเพิ่มเยอะๆนะคะนี่นะคะ บางทีก็จะมีอีเวนต์แบบว่าซานต้านะ มาเยือนฟาร์มของเรา เราสามารถคลิกไปที่ตัวซานต้าได้แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมาด้วย บางไง น่ารักมากๆเลย ซานต้าแบบใจดีนะ แจกของอะไรอย่างนี้นี่นะคะ เมื่อกี้ได้มาจากซานต้า เราก็เอามาตกแต่งฟาร์มเพิ่มเติมได้นี่นะ เราก็สามารถซื้อ อันนี้เป็นเล้าเป็ดนะคะ มาเพิ่มในฟาร์มของเรา เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพิ่มได้แล้ว การที่เราจะสร้างได้นะ ของบางอย่างจะต้องมีค่าตกแต่งสูงตามที่แบบเขากำหนดให้เราถึงจะสามารถซื้อได้นะนี่แล้วเราก็สร้างเพิ่ม อันนี้เป็นกระต่ายนะ ทุกคน เราก็วางลงไปแล้ว อันนี้นะเราก็สามารถย้าย ย้ายฟาร์ม ย้ายเล้าของเรานะ ที่จากข้างล่างแล้วก็ย้ายขึ้นมาไว้ใกล้ๆกันก็ได้ อันนี้นะเราก็มาสร้างโรงงานอีกอันหนึ่ง ก็จะได้พนักงานมาเพิ่มช่วยเรานะคะ ในการเก็บผลผลิตต่างๆ เพราะว่าเราคิดคนเดียวเนี่ยมันไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้นะ เรียบร้อย นี่เราก็จะสามารถแอสไซน์งานไปให้พนักงานได้นะ ว่าเราอยากจะให้พนักงานคนนั้นไปดูแลสัตว์ตัวไหน เออสัตว์ประเภทไหนนะ เราจะเลือกเป็นประเภทได้ ก็จะมีไก่ใช่ไหม แล้วก็มีกระต่าย มีเป็ด เราก็สามารถเลือกได้เลย นี่นะทุกคนเราก็มาสร้างอันนี้เพิ่มกันที่เก็บสแคป เพราะว่าเวลาเราเริ่มจะสร้างขยับขยายอะไรมันจะเริ่มไม่พอแล้วนะ เราก็เลยต้องสร้างอันนี้เพิ่มก่อน เหมือนเดิมนะคะ ก็สร้างไว้ใกล้ๆแม่น้ำแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะที่เราสร้างกันมันจะเป็น farm market farm market ก็จะทำให้เราสามารถขายสินค้าได้ราคาที่สูงมากขึ้น โดยที่เราสามารถกำหนดราคาขายได้ค่ะ ส่วนอันนี้ที่เรามาสร้างกันต่อก็คือ ฟาร์มวัวนะคะ ก็จะทำให้เราได้ผลผลิตอย่างเช่นนมมาเพิ่ม แล้วก็จะได้ขายได้มากขึ้น อันต่อมานะคะที่เราซื้อกันก็จะเป็นบ้าน บ้านนะคะก็จะช่วยทำให้มี pirate นะ มีโจรสลัดมาซื้อสินค้าจากฟาร์มของเรา ก็จะทำให้ขายได้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราไม่สร้างบ้านก่อนเนี่ย เราก็จะยังขายสินค้าไม่ได้ ประมาณนี้นะคะสำหรับไอเทมอันนี้ และอันต่อมานะคะที่เราสร้างกันก็คือ crop hut อันนี้นะก็จะเป็นกระท่อมคนงานจะมีพนักงานมาช่วยเราในการรดน้ำต้นไม้นะ แล้วก็เก็บผลผลิตต่างๆให้ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยทำให้เราประหยัดเวลาในการต้องมาคลิกเองทุกๆครั้งอะไรอย่างนี้ ลืมแนะนำอีกอันหนึ่งนะที่สำคัญก็คือเราสามารถมาซื้อ สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้นะทุกคน แต่ว่าตัวที่ตัวที่สองอ่ะมันจะไม่แพงมาก แต่ตัวถัดๆไปราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการเก็บ เงินเพื่อมาซื้อ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ